ทุกคนคือที่พี่พูดถึงแต่แฟนแต่แฟนแต่แฟน คือไม่ใช่อะไรหรอก คือพอดีว่าแฟนเก่าพี่ชอบมายุ่งกับพี่อยู่ในตอนนี้ไง พี่ก็เลยต้องพูด ก็ขอโทษด้วยนะ พี่ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรดี ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรเลยอะ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดพี่ไปนะ คือ พี่ยังเครียดเรื่องแฟนเก่าอยู่เลยอะ พี่ก็เลยไม่กล้าพูดถึงความจริงกับแฟนของพี่เท่าไหร่อะ เพราะว่าพี่ก็เครียดเขาอะแหละ เครียด เครียดพอๆกับเขาอะ เขาเจออะไรมาเยอะอะ เออ น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ ก็ ไม่รู้ว่าตัวเอง อืม เกิดทำไม คือต้องมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ แบบมันเครียดทุกคน พี่เครียด พี่เครียดมากๆเลยอะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตาม ยี่สิบสี่ คน พี่ก็เลยรู้สึกพอใจแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่ พี่อาจจะเป็นคนดังใน YouTube อาจจะทำคลิปไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้น พี่ก็เหนื่อยนะทุกคน พี่เหนื่อย กับ กับ ต้องมาถ่ายคลิปเรื่อง YouTube เรื่อง Free Fire เรื่อง Freddy เรื่องอะไรนั่นแหละ ทุกคนพี่ก็เครียดแหละ ยิ่งเครียดยิ่งไม่ดีเลยอ่ะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้อ่ะ พี่นอนดึกไง ประเด็นนะ คือนอนดึกทุกๆคืนเลย แฟนพี่ก็ไม่บ่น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 ว่าทำนอนดึก หนูก็เป็นโรคหัวใจมันก็เกี่ยวกันนะเนาะ คือพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้ที่นอนดึกเนี่ย คือจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกัน เฮ้ย เมื่อไหร่เรื่องราวของพี่กับไอเบียร์เมื่อไหร่จะจบสักที มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพี่ พี่เลยเครียดไปหน่อยนิดนึงอะนะ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่พี่ลงคลิปแบบนี้ เพราะว่าพี่ทำใจไม่ถูกเลยว่าเมื่อไหร่พี่จะลืมแฟนเก่าได้ ไปแล้วทุกคนพี่ขอตัวไปแบบอาบน้ำไปอยู่บ้านป้าต่อแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ต้องฟังเพลงของพี่ พี่ พี่ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอะ พี่ชอบเพลงเฟรดดี้มากเลยจะบอกให้ ฮิ ไปแล้ว